สวัสดีครับ พี่น้องวันนี้ผมจะพามาเบิ่ง สวน หย่อมหลังบ้านครับ บ่เมียของผมนะครับกับของเพื่อนบ้านคนละ ฝั่งนี่ครับ ติดติดกันนะครับ เวลาบ่มีหยังก็ พอได้แบ่งปันมาเก็บน้ำเพิ่นครับ นี่ครับ จะว่า ถ่าย พี่น้องเบิ่งว่ามีต้นอีหยังเนี่ยครับ นี่เป็นข่าครับข่าใหญ่เด้อพี่น้อง นี่ครับ ข่าใหญ่ กล้วย อันนี้จะเป็นกล้วยน้ำว้าครับ กล้วยตีบนี่ครับ เพิ่นปลูกกล้วยหอมทองบัดนี้เพิ่นตายครับ ผมก็ขุด ให้เพิ่นเป็นต้นครับเป็นเงาคนตายครับ เพราะว่าดินมันชื้นครับนี่ กล้วยหอมทองบ่มักดินชื้นนี่ครับ มักดินแห้งๆครับซุ่มๆนี่ครับดินเพิ่น มีทุกอย่างครับ นี่ต้นมะกรูดครับใบมะกรูด ใส่ผัดกะเพรา ใส่ต้มปลา ต้มเนื้อดับกลิ่นคาวหอมพี่น้องเลยนี่ครับ ขาดบ่ได้ครับ นี่มะพร้าวครับ นี่มะพร้าวน้ำหอม ครับ นี่เป็นไผ่ครับไผ่เลี้ยงครับนี่ ลำแบบสีไผ่เลี้ยงครับ ปลูกไว้ กินนอนนะครับ ใส่ลำมันก็ใส่ง่ายครับ อันนี้บักนาวครับบักนาวบักนาวแป้นครับ บักนาวแป้นเปลือกบางครับพันธุ์นี่พี่น้องนี่ ครับ เปลือกบางน้ำไหลครับ นี่ ไปปลูกบักนาว หน่วยใหญ่ๆน่ะก็ เปลือกหนาแต่ว่าก็น้ำก็ไหลคือกันครับ แต่ว่าคันสุกมา โลนอันนี้ก็โลนกันครับนี่ อันนี้เป็นบักนาวพื้นบ้านเพิ่นครับนี่ นี่เป็นบักนาวพันธุ์บักนาวแป้นธรรมดาครับ นี่ครับ ปลูกไว้ ใส่ นี่บ้านครัวเรือนครับเพิ่นบ่ได้ขาย ใส่เจ้าของเอง มีหลายต้นอยู่ครับ นี่ครับ ดกดีครับบักนาวเพิ่นเพิ่น นี่เป็นไผ่กิมซุ่งครับ พุ่นน่ะ ตาบักใหญ่เลยพี่น้องไอ้ตาโป หกกับกอใหญ่หก ล่ำก็ใส่เป็นประโยชน์บ่มีประโยชน์หยังพี่น้องเลย ล่ำมันบ่แข็งปานไม้ขี้ขะดอกครับ ให้แน่ได้กินแต่นอนเท่านั้นแหละ ใส่ประโยชน์บ่ค่อยได้ครับ เดี๋ยวพามาเบิ่ง ทางนี้ครับ นี่เป็น ไผ่ สะไผ่ไผ่เลี้ยงนี่นี่ครับไผ่แบบนี้ แต่ว่าไผ่นี่มันหันออกหน่อปีละครั้งพี่น้อง ใส่ล่ำใส่ดีครับนี่ครับปลูกไว้ใส่ล่ำมันมีประโยชน์ นี่ครับ ลำใหญ่กอใหญ่ยังสมบูรณ์ ย่ำยังใหญ่ครับ หน่อก็ แกงโอ้แซ่บครับ หน่อไม้หน่อไม้สำไผ่ บ่ฤดูมันแล้วครับบ่ออก แต่ว่าหน่อไม้อันนี้ออกติครับ หากไผ่หลายครับพี่น้องเนี่ย ครับ ออกมาฮอดพุ่น ฮอดต้นบางนาวฮอดพุ่นครับ เขาปลูกกอไผ่ใกล้ๆต้นไม้น้อยนี่ บ่ค่อยขึ้นนะครับเด้อต้นมะพร้าวแล้วก็บ่ค่อยขึ้นครับ ต้นกล้วยต้นหยัง หากไผ่ เจาะงำ มันบ่จะขึ้นครับ อันนี้เป็นข่า ธรรมดาครับข่าแดงข่าน้อยครับ ปลูกไว้ หน้าโลก นะครับนอนเจาะ ด้วงครับ ค่อยขึ้น ส่วนบักเขียบตัวบักเขียบก็มีตอนพี่น้อง พาไปเบิ่งต้นบักเขียบหรือว่าต้นน้อยหน้า นี่ อันนี้ไผ่ตรงครับ ลูกอีหลีครับบักนาวแล้วพุ่นนะ ตัวงามครับ ตัวบ่งามก็บ่งามครับ ส่วนนั้นกอไผ่งามมันครับมันบ่ขึ้น ตัวนี้ครับ นี่ครับ ดกอยู่ครับพุ่นนะ แต่สีอ่อนพี่น้องเลย นี่ต้น น้อยนาแล้วครับต้นว่า ต้นบักเขียบ ปลูกหลายต้นนี่ครับ นี่ครับกินนะพี่น้องเลยปีนี้ เขียบผมปลูกไว้ครับรสชาติหวานหอม กินได้ทั้งผู้ ผู้น้อยผู้ใหญ่ทั้งผู้เฒ่าโอ้ยมากหลายพี่น้องเลยของหวาน หวานธรรมชาติครับ นี่ต้นบักเขียบเรา ว่าครับ นี่ครับ ตะหมักใหญ่พี่น้องให้บักเขียบเรา นี่ครับ ตีตาแล้วครับนี่ นี่ครับ ให้เบิ่งพี่น้องเด้อ นี่ครับ ถ้าเบิ่งต้นนี้ครับ เพียครับ เพีย ขาวขาว หลายพี่น้องเลย จับน้ำนวยบักเขียบ นะครับ นี่ครับ เป็นปีละเทื่อครับ น้อยหนา เบิดสุดนี่ครับ บ่ได้กินเลยครับถ่ายปีหน้าพุ่นละ